วิธีการรักษามะเร็งลำไส้ใหญ่
การผ่าตัดหรือ Surgery การผ่าตัดเป็นวิธีรักษาหลัก โดยต้องเอาก้อนมะเร็งออกให้หมด พร้อมต่อมน้ำเหลืองรอบๆ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ ประเภทการผ่าตัด ผ่าตัดแบบเปิด Open Surgery แพทย์เปิดแผลยาวบริเวณหน้าท้อง เพื่อเข้าถึงตำแหน่งมะเร็ง เหมาะกับผู้ป่วยระยะที่มะเร็งแพร่กระจาย หรือเคยผ่าตัดหลายครั้ง ผ่าตัดผ่านกล้อง Laparoscopic Surgery เจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว แผลเล็ก ใช้กล้องส่องเข้าไปผ่าตัด เหมาะสำหรับระยะแรกถึงกลาง ผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ Robotic Surgery แม่นยำสูง ลดการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อ ทำในโรงพยาบาลใหญ่ที่มีเครื่องมือเฉพาะ
เคมีบำบัดหรือ Chemotherapy เป็นการให้ยาเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง ทั้งในเลือดและร่างกาย ใช้เมื่อใด หลังผ่าตัดเพื่อลดโอกาสกลับมาเป็นซ้ำ หรือเรียกว่า adjuvant therapy ก่อนผ่าตัดเพื่อลดขนาดก้อน หรือเรียกว่า neoadjuvant therapy มะเร็งแพร่กระจายไปตับ ปอด ต่อมน้ำเหลือง ยาที่ใช้ทั่วไปจะเป็นยาที่ใช้ร่วมกัน ยาที่ใช้ทั่วไปจะมี 5 ฟลูออโรยูราซิล หรือ 5FU ออกซาลิแพลทิน ไอริโนทิแกน เคเพซิทาบิน ซึ่งเป็นยาที่รับประทานได้ไม่ต้องให้ทางน้ำเกลือ ผลข้างเคียง จะมีคลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย เม็ดเลือดต่ำ หรืออาจจะเกิดอาการมือเท้าชา ซึ่งพบได้ในยาออกซาลิแพลทิน และผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดได้ร่วมด้วยก็คือ เสี่ยงติดเชื้อ แพทย์จะตรวจเลือดทุกครั้งก่อนให้ยาเคมีบำบัดค่ะ
รังสีรักษา Radiation Therapy ใช้รังสีพลังงานสูง ทำลาย DNA ของเซลล์มะเร็ง ใช้กับมะเร็งชนิดใด ส่วนใหญ่ใช้ในมะเร็งลำไส้ตรง Rectum Cancer เพราะอยู่ใกล้กระดูกเชิงกรานและผ่าตัดยาก จุดประสงค์ ลดขนาดก้อนก่อนผ่าตัด ทำลายเซลล์มะเร็งที่เหลือหลังผ่าตัด บรรเทาอาการปวด เลือดออก ผลข้างเคียง ผิวหนังไหม้หรือแดง ถ่ายเหลว ปวดท้อง อ่อนเพลีย
การรักษาแบบมุ่งเป้า Targeted Therapy เป็นยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะต่อโปรตีน หรือสัญญาณในเซลล์มะเร็ง ทำให้ผลข้างเคียงน้อยกว่าเคมีบำบัด ประเภทของยา ยาต้าน VEGF ยับยั้งการสร้างหลอดเลือดของมะเร็ง ยาต้าน EGFR เช่น เซตุกซิแมบหรือพานิตูมูแมบ ใช้ได้เฉพาะผู้ป่วยที่ไม่มีการกลายพันธุ์ของยีน RAS ใช้เมื่อใด มะเร็งระยะลุกลามหรือแพร่กระจาย ใช้ร่วมกับเคมีบำบัดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
ภูมิคุ้มกันบำบัด Immunotherapy คือการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้จดจำและทำลายเซลล์มะเร็ง ยาที่ใช้บ่อย เพมโบรลิซูมาบ นิโวลูมาบ เหมาะกับผู้ป่วยแบบใด ผู้ป่วยที่มีลักษณะทางพันธุกรรมแบบ MSI H หรือ dMMR พบได้ประมาณ 10-15%ของผู้ป่วยทั้งหมด ผลข้างเคียง ผิวหนัง ผื่น ท้องเสีย ระบบภูมิคุ้มกันทำงานมากเกินไป จนโจมตีอวัยวะอื่น เช่นไทรอยด์
การรักษาประคับประคอง หรือ palliative care เน้นคุณภาพชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายเสมอไป จุดประสงค์ ลดอาการเจ็บปวด แก้ภาวะลำไส้อุดตัน ลดเลือดออกหรือถ่ายเป็นเลือด ช่วยด้านโภชนาการและสภาพจิตใจ ตัวอย่างการรักษา ใส่สเตนต์ในลำไส้ เพื่อแก้อุดตัน ให้ยามอร์ฟีนเพื่อลดปวด ให้สารอาหารและน้ำเกลือ